สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สปันนะคะ เรากำลังเดินทางไปสู่เมืองสปันน่านนะคะ เป็นส่วนที่หนาวมากๆ และเราก็มาที่พักนะคะ ที่แบบบรรยากาศดีมากๆ ที่พักดีนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย และพบกับค่ำคืนหมูกระทะในบรรยากาศที่หนาว เก้า องศานะคะ ทุกคน กระทะจะร้อนหรือเราจะหนาวให้รู้ไปข้างหนึ่งกันเลยนะคะทุกคน และวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองสปันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ไปชมกันเลยว่าที่สปันมีอะไรน่าสนใจบ้างจ้า จาก อี พี ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้ไปเที่ยวเมืองปัวนะคะ ก็แวะคาเฟ่นู่นนี่นั่นนะคะ และพักที่ปัวแต่วันนี้นะคะเป็นคืนที่สามของเราที่น่านนะคะ เราก็ดิ่งขึ้นบนดอยกันเลยนะคะ คือบรรยากาศเย็นมากๆเลยข้างนอกไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ เราจะไปที่ปัวกัน ระหว่างปัวแล้วก็แวะชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นี่เป็นขึ้นชื่อของเขาเลยนะคะทุกคน วิวสวยมากๆเลย ตอนขึ้นเขามานี่ก็คือหวาดเสียวกันนิดนึงนะคะทุกคน เมื่อชมวิวและถ่ายรูปวิวสวยๆแล้วนะคะ เราก็มาดูของพื้นเมืองนะคะ เป็นธัญพืชนะคะ พวกข้าวนะคะ ซ้อมมือต่างๆนานาเยอะแยะไปหมด และตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วชื่อว่าสปันดีวิวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องพักกันนะคะว่า น่าพักน่านอนขนาดไหนนะคะ ก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องละสองคนหรือจะเพิ่มเตียงเป็นสามคนก็ได้ หรือใครจะมาเป็น Family ก็มีห้องที่สามารถจัดให้นอนได้ห้าคนหกคนได้เลย นี่อย่างที่ห้องของเรานะคะ พอตกดึกมานะคะ ก็จัดปาร์ตี้หมูกระทะในอากาศที่หนาวมากๆ อุณหภูมิ เก้า องศาเท่านั้นนะคะ และที่นี่ เขาบอกว่า อย่าอยู่ดึกมากนะ เพราะว่ายิ่งดึกยิ่งหนาวนะคะทุกคน และเขาก็ขอสงวนว่า ต้องเงียบเลยนะคะ หลังสี่ทุ่มนะคะ เป็นกฎของหมู่บ้านของเขานะคะ ที่นี่เป็นชื่อว่าหมู่บ้านสปันกันเลยนะคะ หมูกระทะจุกๆกันไปเลยสำหรับค่ำคืนนี้นะคะทุกคน ใครที่สายหมูกระทะกับบรรยากาศหนาวๆ ดูซิว่าระหว่างหมูกระทะกับเตาร้อนๆ อากาศหนาวๆ สามอย่างเนี่ย อะไรจะชนะนะคะทุกคน เราก็กินวนไปนะคะทุกคน ใครที่ ชอบบรรยากาศแบบนี้ต้องมาโดนสักครั้งหนึ่งนะคะ ยิ่งตอนเดือน อ่าธันวามกรากุมภา คืออากาศหนาวมากๆเลยนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นบรรยากาศของการกินหมูกระทะของเรานะคะ และตบท้ายด้วยโรตีร้อนๆนะคะ ที่เห็นรู้สึกว่ามันจะเป็นไข่เจียว เพราะว่าเราเติมไข่ไปอย่างละสองฟองนะคะ ทุกคนมันก็เลยกลายเป็นไข่เจียวผสมแป้งไปแล้วนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศค่ำคืนที่เงียบมากเลยนะคะทุกคน แต่อาจจะมีบางห้องบางคนอาจจะเสียงดังนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปนอนหลับกันแล้วนะทุกคน แล้ววาร์ปมาตอนเช้าเลยคือเช้ามากๆเลยนะ ตอนตีห้าหกโมงนี่ยังมืดสนิทนะ พอเจ็ดโมงนี่คือ เริ่มมีเห็นนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ คือหมอกหนามากๆเลยนะคะทุกคน นี่ยังไม่มีใครตื่น มีห้องเราตื่นนะคะ แต่ถ้ามาช่วงหน้าฝนน่าจะเจอดอกไม้ เออ เขากำลังลงดอกไม้กันนะคะ นี่บรรยากาศ ดีมากๆ มา ปิดท้ายสปันนะคะ ด้วยอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่นะคะทุกคน ไส้กรอกจุกๆ กินเท่าไหร่ก็ได้ จะกินหมดจานนี้ก็ได้ถ้ากินไหวนะคะ ขนมปังนะคะ และนี่ ข้าวผัดนะ ใครชอบข้าวผัด ต่อมา นี่เลยข้าวต้มหมูนะคะทุกคน มีอีกนี่เป็นไง ไข่ลวกไข่ต้มมีนะคะทุกคน และน้ำส้ม กาแฟกาแฟโอวัลตินมีทุกอย่างนะคะ รวมอยู่ในที่พักแล้วนะคะทุกคน ตกอยู่หัวคนละพันนะ พันพันสี่เหรอ ประมาณเนี้ย ประมาณพันสี่ นี่ทีเด็ด กะหล่ำ กะหล่ำผัดน้ำปลา คือกินหลายรอบมาก มันเป็นกะหล่ำแบบสดๆอ่ะ แล้วมันผัดสดๆ คือมันอร่อยนะคะ แบบผักมันหวาน แล้วก็ไข่ดาวแบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน น่ากินมาก และก็บรรยากาศดีมากๆ ตักทุกอย่างที่เราอยากกิน <laughs> เยอะมากๆนะทุกคน ข้าวต้มก็กินนะ ขนมปัง ไข่ดาวไส้กรอก ผัดกะหล่ำ คือฟินมากๆ ปิดท้ายด้วยแตงโม บรรยากาศอย่างดีนะคะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวสปันต้องแวะมานะคะทุกคน นี่เป็นยังไง ถ้าหากว่ามาเร็วกว่านี้นะ คือมาแล้วมันดึกแล้วไง คือห้าโมงหกโมงแล้วมันเย็นแล้วมันมืดไวมาก ก็เลยอดที่จะพาทุกคนนะ ไปเที่ยวตลาดถนนคนเดินน้ำตกสปัน วิวสปัน สะพานสปัน ยังไม่ได้พาทุกคนไปเลยนะคะทุกคน ขอบ่นนิดนึงนะคะ ระหว่างที่กำลังกินขนมปัง
พอแล้วเวียนหัวเหรอ
มันหนาวมาก จนทาไม่ได้ <laughs> คือหนูกินเป็นก้อนๆเลยนะพี่วัด
ไขมันทานนะ
อืม
มังกร
ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มนะคะ สามารถที่จะเลือกได้คนละหนึ่งเมนูนะคะ ทุกคนฟรีเลยนะคะ ใครที่รีวิวให้เขานะคะ หรือใครจะสั่งเพิ่มก็ได้ และหลังจากกินเสร็จนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆของสปันนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็มีน้ำไหลผ่าน หมู่บ้านแบบนี้เลย นี่ฟิลดีมากนะคะ นี่ฮะ สามารถมาถ่ายรูปได้ ถ้ามาแบบสักประมาณบ่ายๆเที่ยงๆ น่าจะนั่งคาเฟ่บริเวณนี้ได้ นั่งทานกาแฟไป เท้าแช่น้ำไปน่าจะฟินนะคะ เพราะว่าเขามีแค่มีแพอยู่ในน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสะพานเล็กๆ ให้เราได้แวะถ่ายรูปกันนะคะ ก่อนที่จะออกจากสปันกันไปนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ มีทั้งช่างภาพนะ นางแบบเต็มไปหมด ปกติตรงนี้นะ น่าจะเป็นคาเฟ่นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ยังเช้ามากๆ เขายังไม่เปิดนะคะทุกคน น้ำไหลจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กสบายตา มากๆเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะ ต้องมาจัดมาแบบนอนพักชิลๆสักวันสองวันนะคะทุกคน บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ นี่ก็คือร้านค้าในชุมชนนะคะทุกคน สามารถมาซื้อของอุดหนุนเขาได้นะคะ และก่อนที่เราจะเดินทางกลับชลบุรีนะคะ แล้วก็แวะช้อปปิ้งนะคะ อาหารเมืองเหนือนะคะ มีทั้งน้ำพริกลาบนะคะ น้ำพริกข่า น้ำพริกหนุ่มนะคะทุกคน มีดอกงงดอกเงี้ยวนะคะ มีมะขงมะแขวนรู้จักกันไหมเอ่ย แล้วก็พวกพริกทำลาบ พริกพริกทำแกง หรือน้ำเงี้ยว น้ำพริกอ่องอะไรเงี้ย มีทุกอย่างเลย ข้าวทรงข้าวซอยมีหมด ของฝากเป็นพวกขนมก็มีนะคะ เยอะมากๆเลย แวะที่ร้านเตาหลวงนะคะ นี่แคบหมูแคบหมู หนังหมูมีหมดนะคะทุกคน นี่พวกกุนเชียงก็มีนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อทุกคนจะได้มาพบกันอีก คราวหน้าจะไปกินไปเที่ยวที่ไหน ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย